ทำการบ้านอะไรอะไรมาใช้นี้ได้
อืม
อินเทอร์เน็ตฟรีนะนี่เขาของเขามี
โอ้โห
จอ
แอล จี ให้ด้วย
ใช่ เห็นไหมทั้งหมดเนี่ย
<laughs> มิตซูบิชิ
มิตซูบิชิ นี่ฟิลิป
<laughs> อ๋อ
และแอร์นี่ก็ของมิตซูบิชิ
อืม
และนี่เป็นห้องพยาบาลแต่ว่าเป็นห้องพัก
อ๋อนอนที่นี่ได้ด้วย
นะหลวงพี่นอนได้
โอ้นี่ว่างๆเดี๋ยวมาจำวัดนี่สักคืน
จำวัดเนี่ยทั้งหมดนี้นะของ บริจาคหมดนะ
<laughs> อ๋อ
ทั้งหมดนี่มันเป็นของเก่าอ่ะ
อ๋อ เตียงนอน
นะ คือครับ
อืมยังติดยังติดป้ายไว้เลยติดอืม
นะ ของ
โต๊ะหินอ่อน
ของอย่างดีอ่ะก็ให้มาแต่ว่าคนรวยอ่ะ
อ๋อ
มันไม่ใช่มันต้องการเปลี่ยนก็เปลี่ยน
<laughs> อืม
แล้วก็มาใช้
เขารวยน้ำใจมั้งโยมอาจารย์
โดยน้ำใจ
รวยน้ำใจ
คือมันบางทีนะตามบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยมีพวกขายของเก่าซื้อของเก่าเนี่ยก็ไปเหมา บางทีบอกเปลี่ยนเถอะเอาไปสองแสนเนี่ยก็บอกไม่ต้องการเอามาให้พ่อเด็กดีกว่า
อืม
อยากให้คนทุกคนทุกพ้นทุกลำเค็ญพ้นทุกลำเค็ญความเคืองเข็ญแค้นยากลำบากใหญ่หลวง ให้หมดทุกข์สร้างสุขในใจทุกดวง อยากให้ปวงชนทุกข์เป็นสุขสันต์ จะอุทิศ ชีวิตทั้งหมดนี้ เพื่อสร้างความดีไม่เคยหวั่น จะเร่งสร้างทั้งคืนและทั้งวัน เพื่อชีวิตแสนสั้นนั้นมีราคา
ผมทราบว่าตัดสินได้
เออใช่ใช่
ได้ได้ครับอ๋อจะเอาต้นไม้มาปลูกที่นี่ใช่ไหม
เขาวางวางเป็นระเบียบเป็นระบบ
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นรูปหัวใจ อ่าวันนี้พาพร้อมๆกันหนึ่งสองสาม เอาไหมถ้าเป็นผู้หญิงบอกว่ากราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะผู้ชายกราบนมัสการพระอาจารย์ครับผมหนึ่งสองสามพนมมือขึ้นเร็ว ผู้หญิงหนึ่งสองสามกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะพูดพร้อมกันสิลูกหนึ่งสองสาม เด็กๆปรบมือหนึ่งครั้งลูก สองครั้ง โอ้เก่งปรบมือห้าครั้ง โอ้ปรบให้ดังกว่านี้ โอ้ปรบใหม่อีกที่ ปรบให้ดีกว่าเดิม ต้องมีวินัย เด็กดี ต้องมีธรรมะ ไม่ขโมยตังพระ ไปเล่นตู้เกม เด็กดี ต้องมีธรรมะ ไม่จุดบั้งไฟ ใส่กุฏิพระ เด็กดี ข้อ ข้อทำตามลูกหนึ่ง ห้าม ฆ่าสัตว์ โอเคเอาไหมศีลพนมมือศีล ข้อ สอง ห้าม ลักทรัพย์ เก่งมากศีล ข้อ สาม ห้าม ห้ามอะไรเอ่ยข้อสาม ห้ามประพฤติผิดในกามก็แบบนี้ลูกประพฤติผิดในกามเออข้อ สี่ ห้าม อะไรลูกพูดปดเก่งมากปรบมือสองครั้งลงมือทำลงมือทำทำด้วยใจมีท่าตามด้วยทำด้วยใจ หลับตานิ่งๆลูกมีเทวดาจะมาอยู่กับเราแล้ว ด้านหลังสุดยอดมากเลย สุดลมหายใจเข้า ค่อยๆผ่อนคลายลูกผ่อนผ่อนคลาย ขอมอบความรักของฉัน แต่ทุกสิ่งอันในโลกนี้ คุณครูเพื่อนมิตรไมตรี สรรพสัตว์และเทพยดา
มาปราง เดี๋ยวมาปรางเอา เด็กของคุณ รุ่นมันก็รุ่นมาด้วย ครับ คือนัดหรืออะไร เนี่ย นัดคุณพุทธอ่ะนั่นนัด นัด กำลังให้พัก
ตีกลองครับ โอ้ตีกลองกันใหญ่เลยเหรอ แล้วตีไพ่จังหวะถูกป่ะ รู้ได้ไงอ่ะเพื่อนบอก ว่าไงนะ ดีครับดีครับก็ตั้งใจเรียนนะเป็นเด็กดีครับ
ท่านอาจารย์ดรพรวัฒนวงศ์ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน แล้วก็ ธรรมสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกคนก็กล่าวธรรมสวัสดี สาธุต้อนรับอาตมาหนุสโยมสาธุต้อนรับอาตมาหนุสโยม สาธุวันนี้เห็นเป็นรูปเป็นร่าง ชีวิตของเราจะมีคุณค่าถ้าหากเราให้ความสำคัญแก่กันและกัน วันนี้เราจะได้เพิกเฉยต่อสายตาของกันและกันมีหลายคนหลายท่านอาจจะฟังไม่รู้เรื่องวันนี้เราจะมีความสุขกันท่ามกลางความทุกข์ทนทรมานวันนี้เราจะเป็นความเบิกบานท่ามกลางความขมขื่น วันนี้เรามีเด็กๆที่รอคอยความหวังจากเราผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน คนร่ำรวยเขามักจะเอาเงินเอาทองมาฝากกัน หลายคนไม่ได้รวยเหมือนบิลเกต หลายคนไม่ได้ร่ำรวยเหมือนเจ้าของ Microsoft แต่เรา ก็เอารอยยิ้มมาฝากกันด้วยบรรยากาศแห่งสบายๆในวันนี้เป็นมนุษย์อย่างเราเรานี้จำเป็นอย่างยิ่งต้องอยู่กับทุกข์ ทุกข์เหมือนเพื่อนสนิท เคยจำได้ไหมว่าตอนที่เราเรียนอยู่ประถมมัธยมเรามีเพื่อนสนิทเราตบหัวกันได้ใช่ไหมโยม เพื่อนสนิทตบหัวเล่นกันได้ไม่โกรธ ฉะนั้นความทุกข์ก็เหมือนกับเพื่อนสนิทเหมือนโลกใบนี้จงเรียนรู้โลกใบนี้อย่างเพื่อนสนิทและเราก็จะไม่ซีเรียสกับมันชีวิตเราก็มีอยู่สองอย่างมนุษย์จะอยู่ยากลำบากในโลกใบนี้มีมนุษย์อยู่สองประเภทประเภทที่หนึ่งคือคิดไม่เป็นและประเภทที่สองคือพูดไม่เป็นสองประเภทนี้มีเยอะแล้วในโลกใบนี้ เช่นเดียวกับด็อกเตอร์คนหนึ่ง ท่านชื่อด็อกเตอร์เกียรติ ไปพายเรือกับตาสีอยู่ใต้ในในน้ำพายเรือ ด็อกเตอร์เกียรติก็ถามตาสีว่าตาสี แกรู้จักอินเทอร์เน็ตไหม ตาสีก็เลยบอกว่าคิดอยู่พักหนึ่งก็เลยบอกตอบไปว่าอ๋อผมไม่รู้จักหรอกครับอินเทอร์เน็ต ด็อกเตอร์เกียรติก็เลยบอกว่าถ้าไม่รู้จักอินเทอร์เน็ต สูญเสียความเป็นมนุษย์ไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พายเรือไปสักพักหนึ่ง ด็อกเตอร์เกียรติก็ถามตาสีว่าตาสี แกรู้จักโลกาภิวัตน์ไหม ด็อกเตอร์เอ่อตาสีก็เลยตอบด็อกเตอร์เกียรติว่าอ๋อผมไม่รู้จักหรอกครับโลกาภิวัตน์ ด็อกเตอร์เกียรติก็เลยตอบตาสีไปว่าไม่รู้จักโลกาภิวัตน์สูญเสียความเป็นมนุษย์ไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออ จังจากที่พายเรือไปสักพักหนึ่งตาสีแกก็ไม่พูดอะไรนะ เรือมันจะจม เรือมันพายไปมันจะจมน้ำมันวน แล้วตาสีก็เลยถาม ถามดรเกียรติว่าไหวไหมดร ไม่ไหวตาสีช่วยด้วยถ้าว่ายน้ำไม่เป็นดรเกียรติสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นความดี ที่ท่านทั้งหลายได้สร้าง อาตมาจำได้ว่าวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีห้าสองได้มาอยู่ที่นี่ ย้อนไปหนึ่งปีที่นี่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยไม่มีอะไรทั้งสิ้นและวันนี้มีสิ่งปลูกสร้างขึ้นมีให้เด็กได้เรียนรู้และที่สำคัญที่สุดทั้งหมดทั้งมวลก็เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของผู้ใหญ่ใจดีไม่ว่าจะเป็นองค์กรต่างๆที่ท่านได้บริจาคปัจจัยและบริจาคทรัพย์สินหรือส่วนที่เป็นกำไรส่วนหนึ่งของบริษัทขององค์กรของท่านได้มาช่วยกันเติมเต็มโยมคิดว่าต้นไม้ที่วางอยู่ตรงหน้าโยมเนี่ย ต้นไม้น่าจะมีปุ๋ยอะไรในกับปุ๋ยที่ดีที่สุดสำหรับใส่ต้นไม้โยมคิดว่าน่าจะเป็นอะไร ยี่ห้ออะไร หลายคนอาจจะสงสัยอาจอาจจะไม่ใช่ปุ๋ยเคมีอาจจะไม่ใช่ปุ๋ยยูเรียที่โยมเข้าใจ ปุ๋ยที่ดีที่สุดสำหรับใส่ต้นไม้ก็คือ เงาคนปลูก เงาของคนปลูกโยม ต้นไม้ให้ธรรมะ ธรรมะก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติที่สิ่งลูกโป่งก็ให้ธรรมะได้ ไม้ก็ให้ธรรมะได้ต้นไม้ที่วางอยู่ตรงหน้าท่านก็คือให้ธรรมะได้ฉะนั้นคำถามก็คือว่าต้นปุ๋ยที่ดีที่สุดสำหรับใส่ต้นไม้ก็คือเงาของคนปลูก เงาของเราเองอ่ะ วันใดที่เราเอาน้ำไปรดไปดูแลมันเช่นเดียวกับบ้านหลังนี้ที่มีเด็กๆร้อยกว่าชีวิต ที่โยมได้สร้างขึ้นมา นั่นแหละก็คือเงาของคนในโลกนี้มีของอยู่สองอย่างของเป็นกับของตายโยมคิดว่าของอะไรสำคัญที่สุด ของอะไรสำคัญที่สุดโยม ของเป็น no ของเป็นอยู่ตรงนี้โยม ของเป็นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก็ไปแล้วของตายก็คือโยมลองหันซ้ายหันขวาสิโยม นั่นแหละของตายโยมหลายคนที่มีพ่อบ้านแล้ว ของตายก็คือคนที่อยู่ที่บ้าน ส่วนใครที่มีแม่บ้านแล้วของตายก็คืออยู่ที่บ้าน เด็กๆนี่คือของตายโยม ของตายที่โยมจะต้องต่อ และช่วยเหลือต่อไป เป็นสิ่งที่โยมจะต้องเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดหาย แต่ของเป็นอย่างนี้แล้วก็ไปแล้ว ฉะนั้นถามว่าของเป็นกับของตายของตายสำคัญกว่าของเป็น แผ่นดินนี้ มีเนื้อที่ไม่ถึง ห้าสิบตารางวาได้ไหมโยมอาจารย์ห้าสิบตารางวา และมีคนรวยมากมายในประเทศไทยนี้ ที่สามารถซื้อแผ่นดินที่ใหญ่กว่านี้ได้มากกว่าอาจารย์ดรอภรณ์มากกว่านี้เป็นร้อยร้อยเท่าพันเท่าแต่ที่ดินแปลงนี้กลับสร้างสรรค์สร้างประโยชน์ให้กับเด็กๆที่เป็น ผู้นำแน่นอนที่สุด เด็กที่อยู่ข้างในนั้น ไม่แน่นะ อาจจะเป็นสมเด็จพระสังฆราชคนต่อไปในประเทศไทยก็ได้อาจจะเป็นรัฐมนตรีก็ได้อาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย คนใหม่ก็ได้ไม่แน่ ท่านทั้งหลายที่อยู่ที่นี่เป็นผู้สร้าง สร้างสรรค์สิ่งที่เกิดขึ้น สาธุให้กับผู้ใหญ่ใจดีที่สร้างสรรค์กับ แผ่นดินที่เชื่อว่าเป็นแผ่นดินที่พ่อหลวงของเราทรงสร้างเอาไว้ให้เราต่อยอดความคิด เป็นแผ่นดินที่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ที่พ่อหลวงของเราทิ้งเอาไว้ให้เราท่านทั้งหลาย
เขาถามว่าถ้าเกิดว่าสอบมหิดลไม่ติดเนี่ยจะไปสอบที่ไหน
อืม
ผมก็บอกว่าก็ไปสอบที่อื่นเพราะว่าเรียนที่ไหนก็เป็นบัณฑิตได้เหมือนกัน
แล้วไปยังไงมายังไงเข้ารามที่เนี่ย
ตอนแรกๆไปที่รามเนี่ยก็มากราบนมัสการท่านพระอาจารย์มหาธนเดชนะครับผม
อ่า
ท่านก็ได้ให้ลูกศิษย์พาไปสมัครที่รามครับผม
เออมีไหมพอเดินเดินไปแล้วไปถามว่าแม่ค้ามีอะไรแล้วเขาด่าเอาหรือมีไง
ก็เดินไปถามเขาบอกว่าในร้านนี้มีอะไรบ้างพอดีแม่ค้าเขาไม่รู้ว่าผมมองไม่เห็นเขากำลังหงุดหงิดอยู่นะครับผม
อืม
เขาก็เลยบอกว่าก็มีเท่าที่เห็นนั่นแหละครับผม
<laughs>
<laughs> ผมก็เลยได้แต่ยิ้มแล้วผมก็เลยบอกว่าผมมองไม่เห็นครับเขาก็เลยหันมามองครับผม
เท่าที่เห็น เออ เขาก็เลยรู้
ครับ ครับผมเขาก็เลยบอกว่าขอโทษเขาบอกเขาไม่ได้มอง
อ๋อเขาเมา
ครับเขาเมาแล้วเขาก็หลอกผมว่าทางนี้แหละคือทางเดินไปโรงเรียนก็คือเขาผลักผมลงก็คือมันเป็นถนนนะครับผม
อ๋อเหรอ
ครับแต่ว่าเดชะบุญที่ว่ารถยังวิ่งไม่ผ่าน <laughs> ยังไม่มาครับผม
อ๋อ
ก็เลยขึ้นมาได้ก็เลยไม่เป็นไรครับผม
อ๋อ ในชีวิตที่ผ่านมา เคยมีคำพูดไหนที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเจ็บปวดที่สุดเคยมีไหม
เราคิดว่าหากเราเลือกที่จะเป็นคนที่ เราเลือกได้ก็จะไม่ขอเกิดเป็นคนมองไม่เห็นหรอกครับผมคิดอย่างนั้นนะครับผม
จะเร่งสร้างทั้งคืนและทั้งวัน เพื่อชีวิต แสนสั้นนั้นมีราคา
การรักซึ่งกันและกันเป็นกฎที่อยู่เหนือกฎและไม่มีการกดขี่ข่มเหงกัน
รายการ สามร้อยหกสิบห้าวัน ค้นคนพบธรรม มุ่งมั่นสร้างสรรค์